สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บัมครับผม
โตโต้ค่ะจากอีซูซุแพร่นะคะ
ครับผมก็ห่างหายกันได้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับ คลิปเที่ยวแพร่กับพี่บัมเองนะครับผมช่วงนี้นะครับผมฤดูหนาวนะครับผมเป็นโอกาสทองของทางภาคเหนือ ใช่ไหมฮะเราก็จะมีสถานที่เช็คอินสวยๆของจังหวัดแพร่แนะนำมานะครับผมวันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับน้องโตโต้
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวตามพี่บัมไปเลยดีกว่าว่าพี่บัมแนะนำที่ไหนเพราะว่า
เอาอย่างนี้
โต้เพิ่งมาอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> อาจจะไม่รู้จักมากมายขนาดนั้นนะคะค่ะ
ครับ ผมก็เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวยังไงพี่บัมจะเกริ่นๆนิดนึงนะครับผมว่าเป็นสถานที่เช็คอินที่ว่าสวยงามมากนะครับผมสำหรับฤดูหนาวของจังหวัดแพร่นะครับยังไงก็ตามพี่บัมและน้องโตโต้มานะครับว่าเราจะไปเช็คอินกันที่ไหนนะครับผมวันนี้เราก็จะเดินทางกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
All New Isuzu D-Max นะครับผม Cab Highlander LDA นะครับผมเราจะดูกันว่า สมรรถนะเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผมจะสามารถขึ้นภูเขาสูงได้ดีแค่ไหนนะครับผมใช่ไหมครับน้องโต้
ค่ะใช่ค่ะ
เราจะพิสูจน์ให้ท่านดูนะครับผมว่าเครื่องยนต์ 1.9 เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะเยี่ยมแค่ไหนนะครับผมตามพี่บัมกับน้องโตโต้มาครับ
ตามมาเลยค่ะพี่บัมจุดเช็คอินสวยจริงๆนะคะใช่ไหม
การันตีครับผมการันตีว่าสวยจริงๆเลยนะฮะ
โอเคได้ เดี๋ยวลองไปกันเลย
มาครับตามพี่บัมมาครับ
ตามมาเลยค่ะ
ก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับม่อนแม่ถางนะฮะ
ค่ะ
จุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดของจังหวัดแพร่นะครับผมกับบรรยากาศวิวสวยๆใช่ไหมครับน้องโต้
ใช่ ใช่ค่ะใครจะมาตั้งแคมป์หรือว่าอะไรตรงยังไงตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้นะคะ
ครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมออกจากตัวเมืองแพร่มาประมาณ20กว่ากิโลนะครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณ25นาทีนะครับผมจากตัวเมืองแพร่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มาพร้อมกับตัว Cab Highlander LDA นะครับผมจะเห็นได้ว่าข้างต้นนะครับผมเราจะเห็นว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผมขึ้นเขาได้แบบสบายๆนะครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องห่วงเลยเนาะมีหลายคนถามมาเหมือนกันว่าเอ้ยขึ้นไหวไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวันนี้เอามาลองให้ดูกันนะคะว่าขึ้นไหวไม่ไหว
ครับผม
ขึ้นได้กันละกันเนาะสบายสบายเหลือๆเลยค่ะ
ใช่สบายๆชิลๆนะครับพี่บัมการันตีได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามาเที่ยวจังหวัดแพร่และมาเช็คอินที่
ค่ะ จุดม่อนแม่ถางตรงนี้นะคะค่ะ
ม่อนแม่ถาง นะครับผมตรงนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ขออนุญาตนะครับผม
ชมวิว
ชมวิวแล้วก็
ชมบรรยากาศกันก่อนเนาะ
แอบถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับ
ค่ะ
สายเหลือง สายเหลืองไม่พลาด พลาดไม่ได้ครับกับสายเหลืองนะฮะ ถ่ายรูปกันจุใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะตอนนี้เริ่มหิวข้าวกันแล้วเนาะ
ครับผมก่อนจากกันนะครับวันนี้พี่แบมก็อยากจะฝากโปรดีๆนะครับผม
ค่ะ
Cab Highlander LDA สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
บริษัทอีซูซุแพร่ที่เบอร์โทร 054531788 inbox เข้ามาทางเพจบริษัทอีซูซุแพร่ก็ได้นะคะ
ครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
ค่ะอย่าลืมไปไหนมาไหนพกหน้ากากอนามัยติดตัวแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ครับผมยังไงวันนี้พี่บัมและน้องโตโต้นะครับต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ
ค่ะ
โชคดีมีสุขนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ